ทุกฝ่ายพร้อมรับมือพายุแกมีขณะสกายรีพอร์ตบินสำรวจ3เขื่อนหลักทางตะวันออกพบเขื่อนคลองศรียัดน่าห่วงที่สุด ตำรวจได้ตัวนางวิลสาภรรยาคนที่3พันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์แล้วสารภาพคดีกักขังหน่วงเหนี่ยว ทางการยังคงรณรงค์ทำความเข้าใจเรื่องค้าขายวันศุกร์ต่อเนื่องแต่สถานการณ์ใน3จังหวัดยังเงียบเหงา
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติวันนี้ศุกร์ที่ 5 ตุลาคมนะครับเรายังอยู่ในช่วงของการจับตาพายุแกมีนะครับวันนี้คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัย ได้จับตาดูการเคลื่อนที่ของพายุแกมีตลอด 24 ชั่วโมงคาดว่าจะเข้าสู่ประเทศไทยในวันจันทร์นะครับซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกหนักโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นายสุพจน์โตวิจักรชัยกุลเลขาธิการสำนักงานนโยบายและการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยได้เฝ้าติดตามการเคลื่อนที่ของพายุโซนร้อนแกมีตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมขณะนี้ยังอยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเบื้องต้นยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมากนัก แต่ก็มีการวิเคราะห์ว่าพายุแกมีจะเริ่มเข้าสู่ประเทศไทยในวันจันทร์ที่ 8 ตุลาคมซึ่งจะทำให้ฝนตกหนักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ มีความเป็นไปได้สูงที่พายุแกมีจะสลายตัวในประเทศลาวเนื่องจากสภาพภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงประกอบกับข้อมูลที่พายุเริ่มอ่อนกำลังลงแต่ว่าถ้าพายุไม่สลายตัวจะมีผลกระทบกับประเทศไทยตั้งแต่ช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้นะครับในพื้นที่ 12 จังหวัดก็คืออำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษอุบลราชธานีมุกดาหารสระแก้วจันทบุรีตราดระนองสตูลกระบี่และตรังนะครับส่วนพื้นที่ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครจะมีผลกระทบในวันที่ 7-8 ตุลาคม ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนครซึ่งรับผิดชอบ 3 จังหวัดคือสกลนครนครพนมและมุกดาหารได้จัดเตรียมบุคลากรและอุปกรณ์ไว้รับมือภัยพิบัติอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันถ้ามีเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหรือดินโคลนถล่มเจ้าหน้าที่พร้อมให้การช่วยเหลือภายใน 1 ชั่วโมง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 อุบลราชธานีสั่งเตรียมเจ้าหน้าที่และเครื่องมือช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนแกมีนะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำใน3เขื่อนสำคัญที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุแกมีเริ่มมีการระบายน้ำเพื่อรองรับมวลน้ำก้อนใหม่ จากการบินสำรวจของสกายรีพอร์ตพบว่าพื้นที่ฉะเชิงเทราที่ต้องรับน้ำจากเขื่อนคลองศรียัดน่าเป็นห่วงที่สุดนะครับเพราะว่ามีน้ำท่วมอยู่ในหลายอำเภอส่วนเขื่อนลำพระเพลิงนครราชสีมานั้นและเขื่อนขุนด่านปราการชลที่นครนายกยังสามารถบริหารจัดการไม่ให้เกิดน้ำท่วมหนักได้ ติดตามกับคุณฐปณี เอียดศรีชัยครับ
สกายรีพอร์ตบินอยู่เหนือเขื่อนคลองศรียัดอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเรามาสำรวจแผนการระบายน้ำเพื่อเตรียมรับมือพายุแกมีนะคะซึ่งขณะนี้เขื่อนคลองศรียัดได้เริ่มระบายน้ำจำนวน2 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะเพื่อเตรียมรับมือน้ำก้อนใหม่ที่จะมาจากฝนนะคะซึ่งมาจากอิทธิพลของพายุแกมีนะคะโดยน้ำที่ปล่อยลงไปนี้ทางผู้อำนวยการโครงการเขื่อนคลองศรียัดยืนยันค่ะว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ท้ายเขื่อนแม้ว่าในบางจุดยังเกิดปัญหาน้ำท่วมนะคะซึ่งจะมีการควบคุมไม่ให้ส่งผลกระทบไปมากกว่านี้ค่ะ
กรมชลประทานต้องระบายน้ำออกจากเขื่อนคลองศรียัดเพื่อรองรับมวลน้ำก้อนใหม่จากพายุแกมี เพราะปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่าง 395 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 94.1% ของความจุ 420 ล้านลูกบาศก์เมตร จึงขอแจ้งเตือนไปยังประชาชนในพื้นที่ท้ายเขื่อน เตรียมพร้อมรับมือมวลน้ำก้อนใหม่ แต่กรมชลประทานมั่นใจว่าจะไม่ทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างหนักยกเว้นจะเกิดฝนตกท้ายเขื่อน จะยิ่งซ้ำเติมประชาชนในพื้นที่อำเภอสนามชัยเขต พนมสารคาม ราชสาร และอำเภอบางคล้า ซึ่งเกิดน้ำท่วมอยู่แล้ว และสกายรีพอร์ตพบว่ายังมีน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้าง ในพื้นที่อำเภอพนมสารคาม และอำเภอราชสารที่ต้องรับน้ำจากเขื่อนคลองศรียัด แต่ต้องใช้เวลาอีก2วันน้ำจึงจะเดินทางมาถึงที่นี่ ขณะที่น้ำในส่วนนี้ยังระบายลงแม่น้ำบางปะกง แม้ระดับน้ำในแม่น้ำบางปะกงจะยังสูงกว่าตลิ่ง แต่กรมชลประทานก็ยืนยันว่ายังรับน้ำได้อีก 10 ล้านลูกบาศก์เมตร จนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ที่น้ำทะเลจะหนุนสูง อาจเป็นปัจจัยให้น้ำระบายออกสู่อ่าวไทยไม่ทัน ซึ่งสกายรีพอร์ตก็พบว่าตลอดลำน้ำบางปะกงไปจนถึงปากอ่าวยังไม่มีน้ำท่วม ยกเว้นพื้นที่ท้ายเขื่อนคลองศรียัดที่ต้องรับน้ำจากจังหวัดปราจีนบุรี พื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจึงน่าเป็นห่วงที่สุด
ที่เราปล่อยอยู่เนี่ยน้ำจะไม่ถึงตลิ่งเลย มันจะมีว่าน้ำท้ายอ่างสียัดเนี่ยซึ่งเป็นน้ำป่าซึ่งเราอาจจะควบคุมไม่ได้ตรงนั้นนะครับที่ผมจะหนักใจ ถ้าเกิดมีน้ำป่าลงท้ายอ่างเนี่ยทางผมจะต้องลดการระบายลง เพื่อให้มันสมดุลกัน
สกายรีพอร์ตบินต่อไปยังเขื่อนลำพระเพิงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะได้รับผลกระทบจากพายุแกมีน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำพระเพิงอยู่ในระดับ 92% ของความจุ 110 ล้านลูกบาศก์เมตรกรมชลประทานจึงต้องระบายน้ำออกวันละ 2,700,000 ลูกบาศก์เมตรโดยแบ่งระบายไปทางคลองส่งน้ำเข้าสู่อ่างเก็บน้ำลำสำลายที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 6 กิโลเมตรซึ่งสามารถกักเก็บน้ำได้ 40 ล้านลูกบาศก์เมตรขณะนี้มีน้ำเพียง 19 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นอ่างเก็บน้ำลำสำลายจึงถือเป็นแก้มลิงให้กับเขื่อนลำพระเพิงได้โดยไม่กระทบให้เกิดน้ำท่วมในเขตเทศบาลตำบลปักธงชัยเหมือนปี 2553 เพราะน้ำอีกส่วนก็จะระบายไปตามลำน้ำเพื่อใช้ในการเพาะปลูกตามเส้นทางที่น้ำจะไหลลงสู่แม่น้ำมูลที่อำเภอโชคชัย
คาดว่าจะไม่เป็นปัญหาหนักเหมือนกับปี 53 นะครับ น้ำที่ไหลมาในถ้าเกิดเข้ามาในเขื่อนเหลือเพลิงในปริมาณที่ไม่มากนักเราสามารถที่จะควบคุมได้
ปัจจัยที่ทำให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดน้ำท่วมหนักเพราะน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำพระเพิงยังต่ำกว่าสันเขื่อน 75 เซนติเมตรขณะที่ปี 2553 ซึ่งจังหวัดนครราชสีมาเกิดน้ำท่วมหนักน้ำล้นเขื่อนลำพระเพิงสูงถึง 4 เมตร 70 เซนติเมตรและฝนตกติดต่อกันหลายวันหากพายุแกมีตกในพื้นที่นครราชสีมาไม่เกิน 2 วันเชื่อว่าสถานการณ์ไม่น่าวิตกมากนัก เช่นเดียวกับเขื่อนขุนด่านปราการชนสกายรีพอร์ตพบว่าต้นน้ำนครนายกตั้งแต่น้ำตกเหวนรกลงมาจนถึงเหนือเขื่อนนายสมัยธรรมสัตย์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนขุนด่านปราการชนยืนยันว่ายังรับน้ำได้อีกเกือบ 60 ล้านลูกบาศก์เมตรเพราะขณะนี้มีน้ำในเขื่อนแค่ 75% จึงระบายไปเพียงวันละ 200,000 ลูกบาศก์เมตรเพื่อไม่ให้กระทบกับแม่น้ำนครนายกและแม่น้ำบางประกงนี่จึงเป็นการสำรวจสถานการณ์น้ำใน 3 เขื่อนสำคัญก่อนที่พายุแกมีจะเดินทางมาถึงไทยในวันที่ 8 ตุลาคมนี้ ทัปปนีเอียศรีชัยข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าอย่าพลาดนะครับคดีพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เราไปดูมูลเหตุของความขัดแย้งหลังสุดนะครับก่อนที่จะหายตัวและจับตัวคุณวีรสาได้แล้วครับ ความเคลื่อนไหวคดีพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เลาหะวัฒนะวันนี้มีความคืบหน้านะครับเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนางสาววิลสาจันทรบัญชรภรรยาผู้ถูกกล่าวหาได้แล้วครับส่วนการสูบน้ำออกจากสระ ซึ่งเป็นสระอยู่ในไร่ของผู้ถูกกล่าวหายังไม่พบพยานหลักฐานเพิ่มนะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่นำหมายศาลจังหวัดตลิ่งชันเข้าจับกุมตัวนางสาววิลสาจันทรบัญชรภรรยาพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์ได้ที่บ้านย่านซอยริมคลองชักพระถนนชัยพฤกษ์เขตตลิ่งชันในข้อหาร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดๆให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายและร่วมกันลักทรัพย์และรับของโจรตามหมายจับศาลเพชรบุรี จากนั้นนำตัวมาสอบสวนที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 7 จังหวัดนครปฐมโดยมีพลตำรวจโทหานพลนิตวิบูลย์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ร่วมสอบสวนด้วยและได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีวิทยาประยงพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เป็นหัวหน้าทีมสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีแทนพลตำรวจตรีจุติธรรมโนวานิชที่เพิ่งเกษียณราชการไปล่าสุดได้ส่งตัวนางสาววิลสาให้พันตำรวจเอกพิชัยปกป้องผู้กำกับการตำรวจภูธรท่าไม้รวกจังหวัดเพชรบุรีไปดำเนินคดีโดยกำชับให้สอบสวนเชิงลึกให้ได้มากที่สุดและคัดค้านการประกันตัวเด็ดขาดเนื่องจากมีพฤติกรรมหลบหนีมาโดยตลอดเบื้องต้นนางสาววิลสาให้การปฏิเสธเรื่องการหายตัวของนายสามารถนุ่มจุ้ยและนางสาวอรสาเกิดทรัพย์สองสามีภรรยาแต่คำให้การส่วนอื่นมีประโยชน์ทางคดี
ไม่เชิงลับอะ ว่าตอนฆ่าอะไรเนี่ยไม่ได้รู้เห็นด้วยแต่ว่าที่เขาเล่าพฤติการมาทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์เยอะ มันก็บ่งชี้ได้ว่าใครทำอะไร นะฮะ ถึงจะไม่เห็นโดยตรงแต่ก็ยังปิดบังอะไรอีกเยอะนะ ซึ่งจากปากคำพยานปากอื่นเราได้มาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
คือ
ก็อาจจะรู้เห็นอะไรมากกว่านี้แต่ยังไม่พูด
สรุปว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ
ปฏิเสธว่าอะไรว่าฆ่านะเขาไม่ได้ฆ่าอยู่แล้วแต่เขาก็ร่วมอยู่ด้วยไง
อ่าฮะ อ่าฮะเอาร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ร่วมอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ก็เหมือนกับเห็นว่าหมอเอาไปอย่างเงี้ยแต่ว่า แล้วได้ยินเสียงปืนแต่ว่าไม่รู้ศพอยู่ไหนอะไรอยู่ไหน แค่นี้มันก็ชัดแล้วอะ
ด้านการค้นหาพยานหลักฐานในไร่ของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์ที่เพชรบุรีวันนี้ตำรวจภูธรท่าไม้รวกนำหมายศาลจังหวัดเพชรบุรีเข้าตรวจค้นเป็นครั้งที่ 9 โดยนำเครื่องสูบน้ำมาสูบออกจากสระต้องสงสัยโดยมีกำลังของเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานร่วมกับหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดตำรวจพลร่มนำเครื่องตรวจหาวัตถุระเบิดเข้าร่วมค้นหาวัตถุพยานด้วยแต่ว่าการค้นหาครั้งนี้นั้นยังไม่พบพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับส่วนครอบครัวผู้สูญหายได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีทางศาสนาเพื่อให้การค้นหาศพได้โดยเร็วนะครับ แม้ว่าความพยายามขุดหาร่างของนายสามารถและนางสาวอรสาสองสามีภรรยาที่หายไปจะเกิดขึ้นในไร่ล่างที่หมู่ 2 ตำบลกลัดหลวง แต่ก็เพราะสงสัยว่าจะถูกฝังที่นี่เหมือนกับโครงกระดูกที่3นะครับโครงที่พบก่อนหน้านี้ แต่ว่ามูลเหตุที่ญาติเชื่อว่าน่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของความขัดแย้งกลับอยู่ที่ไร่บนนะครับอยู่ที่บ้านวังข้าวสารห่างกันราว 20 กิโลเมตร คุณมนตรีอุดมพงศ์รวบรวมประเด็นขัดแย้งตามความสงสัยของญาติมีรายงานในรายงานต่อไปนี้ครับ
ไร่บนเนื้อที่มากกว่า 500 ไร่ของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์ที่บ้านบางข้าวสารตำบลกลัดหลวงอำเภอท่ายางเพชรบุรีกว้านซื้อด้วยการรวบรวมจากชาวบ้านหลายแปลงรวมกันส่วนใหญ่ปลูกยูคาลิปตัสและไม้ยืนต้นอื่นๆส่วนที่เหลือเป็นทุ่งกว้างไว้เลี้ยงสัตว์ ทางเข้าไร่เป็นทางลูกรังแต่ก่อนจะเข้าสู่ใจกลางไร่ซึ่งมีบ้านและบ่อน้ำต้องผ่านลำห้วยซึ่งมีความลึกมากพอสมควรทุกครั้งที่มีฝนตกหนักมักจะมีรถติดหล่มอยู่เสมอ กรณีรถยนต์ที่นายสามารถจ้างมาขนสับปะรดติดหล่มในไร่เป็นความขัดแย้งหนึ่งกับนายแพทย์สุพัฒน์ พี่ชายอรสาที่หายไปพร้อมกับสามีบอกว่านายสามารถซึ่งเป็นน้องเขยว่าจ้างรถเพื่อนบ้านชื่อน้อยไปขนสับปะรดให้แต่รถติดหล่มจึงยืมรถของนายแพทย์สุพัฒน์ไปลากขึ้นทำให้รถนายแพทย์สุพัฒน์ติดหล่มอีกคัน นายแพทย์สุพัฒน์ทราบเรื่องจึงขับรถอีกคันของตัวเองมาดึงรถคันที่ติดหล่มไปได้แต่หลังจากนั้นไม่นานนายสามารถก็ถูกนายแพทย์สุพัฒน์แจ้งความจับข้อหาลักรถ
แล้วมาเล่าให้ฟังก็ตอนที่ว่าเขาไปขึ้นศาลอะช่วงขึ้นศาล
ขึ้นศาลคดีอะไร
คดีหมอแจ้งลักรถนี่แหละ
แล้วผลเป็นยังไง
ผลศาลก็ได้ยกฟ้อง
อย่างไรก็ตามศาลได้สั่งยกฟ้องคดีนี้กระทั่งหลายเดือนต่อมาจึงเกิดประเด็นที่สองสามีภรรยาตัดไม้ครั้งนี้เกิดขึ้นบนที่ดินที่ครอบครัวเคยขายให้กับนายแพทย์สุพัฒน์ ก่อนหน้านี้อรสาพี่ชายและสามีได้ตัดต้นไม้ซึ่งเป็นต้นขนุนที่บริเวณต้นกล้วยนั้นเพื่อเตรียมจะทำไร่แต่ระหว่างนั้นได้เคลื่อนย้ายไม้มาไว้ที่ตรงนี้ครับเพื่อเตรียมที่จะแปรรูปเป็นไม้แผ่นแต่ว่าที่ตรงนี้คือที่ดินของนายแพทย์สุพัฒน์ซึ่งญาติสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้นายแพทย์สุพัฒน์สงสัยว่ามีการลักลอบตัดไม้ในไร่ของคุณหมอเองจึงเกิดการโกรธแค้นครับ นายสุทยาเป็นหนึ่งในคนตัดไม้ครั้งนั้นยอมรับว่าเขากลิ้งไม้ที่ตัดในที่ดินของตัวเองมาไว้บนที่ดินของนายแพทย์สุพัฒน์เพื่อหวังจะไถที่ของตัวเองหลังจากนั้นไม่กี่วันนายสามารถและอรสาจึงมาเลื่อยแปรรูปซึ่งอาจจะทำให้นายแพทย์สุพัฒน์เข้าใจผิดคิดว่าเป็นไม้ที่ตัดจากไร่ของตัวเอง เรากำลังสงสัยว่าอะไรอาจจะทำให้หมอเขาเข้าใจผิดงั้นเหรอถ้านี่คือข้อขัดแย้ง
อาจจะทำให้หมอเข้าใจผิดว่าคิดว่าไปลักไม้ที่เขามาตัดหรือไง
การแปรรูปไม้ของสองสามีภรรยาในวันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่เพื่อนบ้านได้เห็นเพราะหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนมาแจ้งพี่สาวอรสาให้เตรียมข้าวไปเยี่ยมน้องสาวกับสามีเพราะถูกตำรวจจับ
ก็มีคนมาบอกว่าพี่อ้อยซื้อข้าวไปเยี่ยมพี่อ้อด้วยนะพี่อ้อโดนตำรวจจับ เขาบอกเงี้ย แล้วในวันนั้นก็ยังไม่ได้หาเพราะคิดว่าถ้าว่าโดนตำรวจจับไปจริง ตำรวจก็ต้องบอกผู้ใหญ่บ้าน เราก็จะต้องรู้ค่อยไปเยี่ยมมันคิดว่าพนัน
พี่สาวและพี่เขยไม่ได้ตามหาอรสาและนายสามารถเพราะเข้าใจว่าเมื่อตำรวจจับไปที่สถานีตำรวจท่าไม้รวกก็จะถูกเปรียบเทียบปรับหรือแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านและญาติทราบเพื่อไปรับตัวแต่เมื่อผ่านไป1วันเต็มไม่เห็นกลับมาจึงออกตามหาและไม่พบว่าทั้งคู่ถูกจับหรือคุมขังที่โรงพักจึงมั่นใจว่าทั้งคู่ถูกอุ้มหายไป
เลื่อนไปวันหลังได้ไหมอย่างนี้เหรอ
มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน
แต่ละวันราคาเท่ากันไหม
พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าเราไปดูสถานการณ์ในภาคใต้นะครับศุกร์นี้เป็นศุกร์ที่2หลังมีคำขู่เรื่องห้ามค้าขายในวันศุกร์ครับ วันนี้เป็นศุกร์ที่2หลังข่าวลือห้ามทำการค้าขายในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งหน่วยงานราชการทุกฝ่ายพยายามรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้ชีวิตตามปกติ เนื่องจากมีหนังสือยืนยันจากสำนักจุฬาราชมนตรีออกมาเมื่อวานนี้แล้วนะครับว่าการทำงานอย่างสุจริตไม่ผิดหลักศาสนา ส่วนเลขาธิการสบต.ก็เดินตลาดในวันศุกร์นะครับสร้างความมั่นใจให้ประชาชนส่วนตำรวจวันนี้ก็คุมตัวผู้ต้องสงสัยว่าข่มขู่ชาวบ้านที่ห้ามขายของมาสอบสวนด้วยนะครับที่ปัตตานีเมื่อช่วงเช้าวันนี้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.พร้อมคณะลงพื้นที่ตลาดเทศบาลเมืองปัตตานีเพื่อสร้างความมั่นใจให้บรรดาร้านค้าและประชาชนทั่วไปรวมทั้งแจกเอกสารของจุฬาราชมนตรีนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดหลักคำสอนของศาสนาอิสลามว่าการประกอบกิจการใดๆในวันศุกร์ไม่ผิดหลักคำสอนนอกจากนี้ก็ยังสั่งการให้กำลัง3ฝ่ายมีการจัดกำลังคุมเข้มป้องกันเหตุความไม่สงบที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดทั้งวัน ร่วมไปกับการขอความร่วมมือประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาแจ้งข่าวสิ่งผิดปกติที่อาจนำไปสู่การก่อเหตุรุนแรงโดยให้แจ้งข่าวถ้าพบเห็นกลุ่มคนที่ยังคงออกข่มขู่ชาวบ้านไม่ให้ขายของและทำงานในวันศุกร์ วันนี้ก็มีรายงานนะครับว่าตำรวจนอกเครื่องแบบที่แฝงตัวอยู่ในพื้นที่ได้ควบคุมตัวชายวัยรุ่นที่ออกตระเวนข่มขู่ชาวบ้านและร้านค้าห้ามขายของในวันศุกร์ได้2คนขณะนี้อยู่ระหว่างสอบสวนขยายผลนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามบรรยากาศการค้าขายทั่วไปก็ยังคงเงียบเหงานะครับที่นราธิวาสร้านค้าต่างๆปิดทำการราว 70% ประมาณเป็น2เท่าของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับย่านธุรกิจสำคัญก็แทบจะกลายเป็นเมืองร้าง ส่วนที่ตัวเมืองยะลา ก็เงียบเหงาเหมือนวันศุกร์ที่แล้วครับร้านค้าย่านการค้าปิดกิจการหยุดทำการค้าเป็นจำนวนมากแม้ว่าบางรายจะมั่นใจเปิดกิจการทำการค้าอยู่บ้าง ไปดูการเมืองสหรัฐนะครับหลังจากที่นายมิตต์ รอมนีย์ชนะใจชาวอเมริกันส่วนใหญ่ที่ชมการโต้วาทีในครั้งแรกกับประธานาธิบดีบารักโอบามาเมื่อคืนวันพุธ นายรอมนีย์ก็เริ่มบอกแล้วนะครับว่ามองเห็นชัยชนะลางๆแล้ว นายมิตต์ รอมนีย์เดินทางไปหาเสียงที่รัฐเดนเวอร์เมื่อวานนะครับได้ประกาศ ต่อกลุ่มผู้สนับสนุนที่มาฟังคำปราศัยนะครับไปหาเสียงที่เมืองเดนเวอร์ครับไม่ใช่รัฐเดนเวอร์นะฮะ การโต้วาทีเมื่อคืนวันพุธนั้นเป็นโอกาสดีอย่างมากสำหรับชาวอเมริกันที่ได้เห็นและได้ยินกันจะๆว่าคำพูดของใครกันแน่ที่ น่าเชื่อถือ
You guys are going to have to cheer here and then go out and knock on doors and get people who voted for President Obama to see the light and come join our team.
ซึ่ง สำหรับชาวสหรัฐ แล้วความ มั่งคั่งจะต้องผ่านมาทาง เสรีภาพไม่ใช่ ช่องทางอื่นครับ ส่วนในอีเมลที่พรรครีพับลิกัน
And if you do that, why
เขียนไปขอรับบริจาค
we'll all be able to come together and have a wonderful inauguration.
เงินสนับสนุน การเลือกตั้งจากผู้สนับสนุนพรรคหลังเสร็จศึกโต้วาทีนายรอมนี่ก็พูดแล้วนะครับว่าเขาเริ่มมองเห็นชัยชนะลางๆแล้ว แต่ว่านักวิเคราะห์ทางการเมือง หลายคนโดยเฉพาะมาร์คโจนส์
Last night from the president.
อาจารย์คณะรัฐศาสตร์
It's why it is the next 4 the last 4 years.
แห่งมหาวิทยาลัยไรซ์ บอกว่า
He said go forward. I call it forewarned.
รอมนี่คงจะต้องทำแต้มเพิ่มอีกมากถึงจะมั่นใจ
The president is trying to convince people he's doing real well.
ว่าชนะนะครับเพราะลำพัง คะแนนที่ดีขึ้นในการโต้
He is not.
อภิปรายครั้งแรกนั้นยังไม่สามารถ
This great to be with you.
เปลี่ยนใจผู้ลงคะแนนเสียงในหลายรัฐที่ยังคงเชื่อมั่นในตัวประธานาธิบดีโอบามาให้มาสนับสนุนนายรอมนี่ได้ไม่ว่าจะเป็นรัฐโอไฮโอ
Thank you.
Out of the stage,
ฟลอริดาและเวอร์จิเนีย และในช่วง 13 วันก่อนถึงวัน
very spirited fellow claimed to be Mitt Romney.
โต้วาทีรอบที่ 2 ทีมกำหนดยุทธศาสตร์และวางแผนการหาเสียงของประธานาธิบดีโอบามาก็เตรียมปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างหนักนะครับเพื่อเรียกคะแนน
On anybody,
คืนจากผู้
ever, no matter how much money they make.
ท้าชิง โดยเน้น โจมตีนโยบายด้านภาษีของรอมนีย์ซึ่งทางพรรคเดโมแครตมองว่ายังคงมีช่องโหว่และไม่ยุติธรรมต่อชาวอเมริกันที่
He ruled out closing the loophole.
เป็นชนชั้นกลาง
Because he has the same policies for the next 4 years he had over the last 4 years.
ด้านนายรอม นีย์ก็ยังคงยืนยันจุดยืนที่ต่าง
He said go forward.
จากนายโอบามาโดยเฉพาะนโยบายด้านเศรษฐกิจนะครับและก็กล่าวเตือนผู้นำสหรัฐ
I call it forewarned. Ever seen. This recovery is not what we need.
ว่า การเดินหน้าใช้
When Paul Ryan and I get to Washington, we will begin a real recovery that'll put America back to work again.
นโยบายที่แทบไม่ต่างอะไร กับเมื่อ 4 ปีที่แล้ว อาจจะส่งผลให้ สหรัฐต้องเผชิญชะตากรรมทาง เศรษฐกิจ
So very much.
ที่ไม่ต่างกับ สหภาพยุโรป
Great to be with you. Thank you.
การโต้อภิปรายครั้งที่2นี้จะมีขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคมนะครับที่ห้องประชุมมหาวิทยาลัยฮอฟสตราในนครนิวยอร์กครับ ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันนี้ครับ
ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาให้สำนักนายกรัฐมนตรีและสำนักงานตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่แนวร่วมกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย 261 รายที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในการสลายการชุมนุมเมื่อ 7 ตุลาคม 2551 โดยพิจารณาตามผลกระทบที่ได้รับในแต่ละกรณีโดยต้องชำระให้เสร็จภายใน 60 วัน ตำรวจภูธรภาค 1 จับกุมนายสายฟ้าพิษเกตมุติและนายวีรศักดิ์เจริญชัยวัฒน์ในข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ปลอมเอกสารราชการและมีอาวุธกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตปล้นเงิน 16 ล้านบาทจากรถขนเงินของบริษัทกรุงเทพเซอร์เว็กซ์จำกัดที่ห้างโลตัสสาขาบางปะอินสารภาพว่าต้องการนำเงินไปใช้หนี้พนันฟุตบอล ตำรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์จับกุมนางสาวสุกัญญาทางามในข้อหาหลอกลวงและบังคับมนุษย์ค้าประเวณีข้ามชาติโดยหลอกลวงเหยื่อไปเที่ยวประเทศมาเลเซียก่อนจะหลอกลวงและบังคับให้ขายบริการในสถานบริการกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ เพื่อนร่วมวงการแบดมินตันนำโดยสมพลคูเกษมกิจนำเสื้อยืดออกวางจำหน่ายในการแข่งขันแบดมินตัน SCG All Thailand Championship 2012 ที่เดอะมอลล์บางกะปิเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือครอบครัวของดาบตำรวจปราโมทธีรวิวัฒน์อดีตนักแบดมินตันชายคู่ทีมชาติไทยที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยของจีนพบศพเด็กนักเรียน 18 คนที่ถูกซากปรักหักพังของอาคารเรียนโรงเรียนเทียนโถที่มณฑลยูนานถล่มทับหลังเกิดดินถล่มในบริเวณดังกล่าวจนถึงขณะนี้ทางการจีนยังไม่สามารถสรุปสาเหตุของการเกิดดินถล่มได้
สามมิติคืนนี้ลากันด้วยภาพความวุ่นวายบริเวณด้านหน้าของสนามบินเฮราเคลียนนะครับของกรีซ หลังจากเกษตรกรที่เมืองเครตันขับรถแทรกเตอร์มาปิดสนามบินเพื่อประท้วงมาตรการรัดเข็มขัดของรัฐบาลใหม่ที่จะลดเงินชดเชยและก็ขึ้นภาษีเกษตรกรรวมไปถึงการแปรรูปธนาคารเพื่อการเกษตรให้เป็นเอกชน การประท้วงก็สร้างความแตกตื่นให้กับนักท่องเที่ยวและสถานการณ์ก็เริ่มบานปลายทำให้ตำรวจปราบจลาจลยิงแก๊สน้ำตาเพื่อสลายการชุมนุมนะครับ คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ